300 บาทต่อมื้อ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราจะแยกบริจาคเป็นค่ายาค่าอะไรต่างๆเนี่ยหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราได้4ประการ
โอนก็ได้
โอนก็ได้ใช่ไหมโอนก็ได้นะครับของโรงพยาบาลสวนดอกเขาจะเป็นมูลนิธินะครับถ้าไปปุ๊บ
มีเบอร์บัญชี
ใบอนุโมทนาบัตรก็ใช้ไปลดหย่อนภาษีได้อีก ผมจะไปประจำ ถ้าตอนไหนที่รู้ว่าพลังของตัวเองไม่ดีเนี่ยบางทีเดือนหนึ่งไปถึง4ครั้งมี100 บาทก็ไปทำได้ ไม่จำเป็นต้องไปทำเยอะแยะ นะครับไปอธิษฐานไปเพิ่มพลัง นะครับเนี่ยนี่คือเคล็ด แล้วที่มันจะทำให้แล้วเราลองบริจาคไปใช่ไหมครับทำสมาธิไปแล้วเรากลับมาเช็ค lucky number ของเราโอ้โหมันแข็งแรง มันเกิดความแข็งแรงขึ้นมาเลย นะฮะ โปรตุ้ยใช้ lucky number เป็นตัวนำก่อนครั้งแรก นะฮะต่อมาถ้าใคร มีปัญหาที่ว่าชีวิตเนี่ยไม่ค่อยดีละชีวิตหรือตกต่ำโปรตุ้ยก็จะให้เขาเขียนใส่ใบขนุน เขียนใส่ใบขนุน นะครับเขียนใส่ใบขนุน แล้วก็ ใครนะคุณเดิ้นประธานรุ่น4ก็จะเขียนใส่ใบขนุนแล้วเขาไปเคลือบพลาสติก แล้วเอาใส่ในหมอนนอน ใต้หมอน ใส่ใน ฮะ
ที่เขียนใส่ในใบขนุน
เขียน lucky number เราไงใส่ใบขนุนแล้วไปเคลือบพลาสติก แล้วก็เอามาเสียบใส่ปลอกหมอนหนุนนอนทุกคืนมันก็จะหนุนขึ้น
เหมือน5 lucky number 5ก็ใส่ใบขนุนว่า5
นี่ไง lucky number เรามันจะเกี่ยวกับอะไรอันนี้รหัสเราเนี่ย lucky number เราคือ8989เจ๊อันนี้มัน นี่มันเป็นที่มาของรหัส5เห็นไหมเจ๊รหัส5ใช่ไหม คำนวณ lucky number ออกมามันได้8989ใช่ไหม แต่อันนี้เราเช็คออกมาว่า ถ้าเลข5มันตรงกับเลข5ตรงนี้แล้วมันตรงกับตรงนี้หมายความว่ามันถูกแล้ว แต่ถ้ามันผิดนี่หมายถึงว่า lucky number คุณก็ผิดมันก็ไม่มีพลัง แล้วทีนี้เขาใช้อะไร lucky number นอกจากใช้มาใส่ในนามบัตรใช้มาตรงที่ว่า ช่องทรัพย์ เพื่อกระตุ้นให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์เราเกิดเห็นไหม นึกออกไหมเนี่ยนี่มันก็เป็นเคล็ดลับ ทำอะไรอีก สมุด book bank ใช่ไหม คุณก็ไปใส่ที่ book bank คุณ โต๊ะทำงานใช่ไหมมันมีลิ้นชักใช่ไหม หรือค้าขายมีเก๊ะเงินใช่ไหมคุณก็เขียนใส่บางคนก็เขียนใส่ฝาเก๊ะเงินเลยบางคนก็เขียนใส่ใบขนุน มีคนหนึ่งก็คือ หมอจอยก็ ตอนหลังเนี่ยเอาใบขนุนมาปลูกไว้ที่บ้านเลยพอเด็ดมาใบหนึ่งเขียนใส่ก็มาใส่ในเก๊ะเงินอย่างเงี้ยถ้าใบขนุนแห้งก็เปลี่ยนใหม่ตั้งแต่เขียนลัคกี้คนอื่นโควิดร้านอื่นขายไม่ได้ร้านหนูขายดิบขายดี
ต้องเวลาแห้งต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
อะไรนะ
ต้องเปลี่ยนใบขนุนตลอดเวลา
เอามันแห้งมันก็กรอบบางทีมันก็ผุพังไป ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกพลังหมดเราก็เขียนใส่ใบขนุนก็มาเปลี่ยนใหม่เลย โปรตุ้ยก็ทำใส่จานครูเขาเรียกว่าจานครูเป็นจานอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เขียนใส่ใบขนุนไว้ที่ lucky number ไว้ที่จานครูนะครับแล้วเวลาก็โอมอะไรต่างๆแล้วก็ทุกคนก็จะ ลองเอาเงินมาใส่ดูแล้วเดี๋ยวโปรตุ้ยก็จะบอกเคล็ดลับให้ อย่างเงี้ย นี่ก็คือพลังของ Lucky Number อันไหนที่มันเป็นมงคลน่ะ อันไหนที่มันเป็นบางคนเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์เคยพูดให้ฟังบางคนที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่เมืองจีนหรือมาเลเซียเนี่ยเขาก็จะทำป้ายของเขาเลย ทำป้ายของเขาเลย Lucky Number ของเขาอย่างเช่น7 7 8 8อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือผมก็ไม่รู้ว่าป้ายเขาเป็นยังไง7 7 8 8อย่างเงี้ยเขาทำป้ายของเขาไว้เลยนะฮะเขาก็เอามา ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานเขาเลย เนี่ยเหมือนโปรตุ้ยเหมือนโปรตุ้ยตั้งเบอร์บัญชีไว้อย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกเด่นเหลือเกินนะฮะมันก็จะส่งผลให้คนที่มาติดต่อเราเนี่ยเขาก็จะได้พลัง lucky number ของเราไปมันเป็นพลังบวก มันเป็นพลังบวก
ใช้แสงสี
นะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเราต้องรู้ถึงตัวเลข ความหมายของตัวเลขนะฮะเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังเรื่องของ lucky number
อยาก
ว่า
ถ้าเราจะใช้ทั้งสองตัว
ได้
ทั้งของทิพย์ทั้งของทีม
อย่างนามบัตรของโปรตุ้ยเนี่ยใครที่ได้นามบัตรโปรตุ้ยไปละ นะฮะโปรตุ้ยใช้2ตัวเลย นะครับ1673บวก1841เลย ทั้งด้านเขาเรียกว่าด้านบวกด้านลบทั้งด้านคริสต์ศักราชด้านจีนเลย เรียกว่าเอา2พลังมารวมกันเลยให้มันเป็น448เท่าแก่ เท่าแก่เหนือเท่าแก่ ประมาณนี้ แล้วเราก็ออกแบบนามบัตรฮวงจุ้ยเราให้ถูกต้อง แล้วก็ใส่พลัง lucky number เข้าไป นามบัตรฮวงจุ้ย มันก็เหมือนเสาอากาศ เสาส่งวิทยุ ส่งพลังของตัวเรา เรายื่นนามบัตรให้คนนั้นเรายื่นนามบัตรให้คนนี้ยัง อยู่ที่ไหนครับ อยู่เชียงราย นะ อยู่ชัยนาทผมให้น้องเขาไปน้องเขาถือนามบัตรผมไปชัยนาทพลังผมมาอยู่ที่ชัยนาทแล้ว ผมให้ uncle เดียวไป uncle เดียวเอาไปให้เพื่อนเขาว่าถ้าอยู่มาเมืองไทยนะอยู่ต้องมาหาคนนี้ แล้วเพื่อนเขาอยู่อเมริกาพลังโปรตุ้ยไปอยู่ที่อเมริกาแล้ว เอาให้น้องอะไรนะ น้องเฟรนไฟอย่างน้องอะไรนะไฟเดย์เอาให้น้องไฟเดย์ไปน้องไฟเดย์อยู่กรุงเทพ พลังโปรตุ้ยไปอยู่ที่กรุงเทพด้วย ยิ่งแจก พลังเรายิ่งกระจายเราจะมีกู๊ดวิวเขาเรียกว่ากู๊ดวิวชื่อเสียง กระจาย โปรตุ้ยก็รับทำแค่100 ใบ 1,500 ถ้าเพื่อนกันนะครับ คนอื่น 2,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะตอนนั้นก็ไปให้อาจารย์หนุ่มทำนะครับอาจารย์หนุ่มทำอาจารย์หนุ่ม ก็คิดกับโปรตุ้ยนะครับแล้วก็แค่ออกแบบเฉยๆแต่โปรตุ้ยต้องไปทำให้เขาด้วย ทำให้คนที่มาจ้างโปรตุ้ยด้วยแล้วตอนหลังเนี่ย โปรหนุ่มไปออกแบบไม่ถูกใจ คนที่มาใช้บริการเขาก็เลยไม่จ่ายตังค์เขาก็เลย cancel โปรตุ้ยก็เลยว่าอาจารย์หนุ่มเขาไม่เอาแล้วเขา cancel อาจารย์หนุ่มโกรธผมมากหาว่าผมใช้งานเขาแล้วไม่จ่ายตังค์ก็เลยเลิกผมก็เลยต้องหันมาออกแบบเองแล้วก็เลยจะ ศึกษาจริงๆก็เลยทะลุปุโป่ง ในเรื่องของนามบัตรฮวงจุ้ย ซึ่งตอนนั้นสนใจก็บอกพระอาจารย์ครับตอนนั้นรหัสชีวิตเนี่ยยังไม่เก่ง ผมรู้แล้วผมต้องทำนามบัตรฮวงจุ้ยเลย นะครับก็ไปทักทายไปทำนายเรื่องนามบัตรฮวงจุ้ย ให้กับเจ้าสัวคนหนึ่ง เป็นเจ้าสัวซึ่งมีเขาเรียกว่ามีขายเป็นเอเย่นรถโตโยต้าทั้งหมด5สาขาแล้วก็มีปั๊มน้ำมันอีก5สาขาเขาเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายเงินเนี่ยเขาจ่ายเงิน เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายเขาเดือนหนึ่ง20 ล้านบาท คือค่าดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงิน ค่าเงินเดือนของพนักงานแต่พอเราไปทักนามบัตรฮวงจุ้ยของเขาปุ๊บ ทักถูกหมดเลย บอกเขาเพิ่มเขาบินมาเลยโปรตุ้ยเลยพามาหาพระอาจารย์ที่นี่เลย
เคยเบอร์โทร500,000นะ
เบอร์โทร500,000 บาทแต่ตอนหลัง <coughs> เบอร์โทร500,000 บาทแล้วมาให้โปรตุ้ยหาให้อีกหน่อยโปรตุ้ยเลยคิด 5,000 เป็น2เบอร์ <laughs> เนี่ยเขามานะครับเขาก็มาเขาเริ่มสนใจศาสตร์ตัวเลขไงแล้วตั้งแต่เขามาเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับเปลี่ยนเบอร์โทรแล้วเขาก็ให้โปรตุ้ยถอดรหัสชีวิตให้เขาโปรตุ้ยก็บอกว่าแนวทางการปลดล็อกของเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับต้องทำตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำนามบัตรล่าสุดก็ให้โปรตุ้ยทำเพิ่มให้อีก200ใบ200ใบก็โอนมาให้โปรตุ้ยนิดหน่อยเอง 40,000
นิดหน่อยอะ
นิดหน่อยเขา <laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันคือเราไปปลดล็อกให้เขาละ เราก็ไม่ได้เรียกร้องเงินเขานะ แต่เขารู้ว่าเขาเกิดเขา มันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขาแล้ว และอีกคนหนึ่งเป็น ธุรกิจเกี่ยวกับ ทรัพย์สินทางปัญญา เราก็ไปทักเขา เขาก็เลยให้ทำให้พนักงานเขาทั้งหมดเลยแล้วเขาก็โอนเงินมาให้โปรตุ้ยทั้งหมด 68,000
ร้อยดอล
นามบัตร อย่างเดียว เนี่ยครับ ถ้าเราศึกษาจริงๆนามบัตรฮวงจุ้ยกับ Lucky Number เนี่ย
ให้ผ่าน
มันคือการตอบโจทย์
บางทีไม่อยากจะพูดเครียด
มันคือการตอบโจทย์
มันทุกข์มันอ่านมัน
แล้วมันจะพาเราไปสู่บางคนเนี่ย ถอดรหัสชีวิตไม่เก่งแต่ว่าจะมาเก่งในตรงนี้ก่อน
ถ้าอ่านแล้วจะมาต้อง
และตอนหลังเนี่ย มันไม่เก่งไม่ได้เว้ยรหัสชีวิตอ่ะเพราะ <coughs> เรา ทำนามบัตรทำ lucky number เนี่ยต่อมาเขาก็จะโทรถามแล้ว <coughs> โทรถามเราเราก็ต้องเอาเรากูก็ต้องเก่งละรหัสชีวิตละนี่มันก็จะเป็นสื่อกันไป ตอนนี้ก็ <coughs> แล้วก็พอศึกษาจริงๆ <coughs> ตัวเลขมันจะมาบอกเราอยู่ตลอดเวลา นอนไม่หลับเลย นามบัตรนี้มันจะล่องลอยไปเมื่อมีสิ่งแลกเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวให้นะครับเดี๋ยวให้ นะครับเดี๋ยวให้โปตุ้ยก็ต้องมีมุกตลกไม่ให้ง่วงนะฮะตอนนี้ก็ผมว่ามีใครจะถามอีกไหมครับมันก็น่าจะหมดเวลาแล้วของเดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับพระอาจารย์ ยังไงครับเอาใครจะถาม ใครยังมีข้อสงสัย นะครับไม่มีเนาะ ว่า
Lucky number ของเรา
เป็นคำถามที่โปตุ้ย เจอมานะครับ บางคนเนี่ยอย่างโปตุ้ยอธิบายให้ฟังว่าบางคนเนี่ย บางคนมาเจอเบอร์ lucky number ของตัวเองอย่างเงี้ย13อย่างเงี้ย13อะไรเดีย
เอาของมาดีกว่า3118
3118แหมเดาไปไม่ผิดเลย มันเหมือนกับเราไม่ชอบเลยมัน31ใช่ไหมมันมีความรู้สึกไม่ชอบแต่ lucky number <coughs> มัน ใช้ความหมายคืออะไรครับ เราแปลความหมายตรงนี้ก่อน lucky แปลว่าอะไร โชคดี number แปลว่าอะไร ใช่ไหมเป็นเลขแห่งความโชคดี มันเป็นเลขที่ เบื้องบนน่ะเขาประทานมาให้เรา เหมือนกับคำตอบของหมออะไรที่บอกว่าเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขา เป็นบาร์โค้ดติดหน้าผากเรามาแล้ว
แสดงว่า ของครูตุ้ยเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้
ไม่ได้
เพราะว่าครูตุ้ยใช้ของจีนด้วย จีนของอนาคตอ่ะ
ไม่จีนก็คือคุณก็เอาปีจีนมาคำนวณแล้วก็บวกเข้าไปดิ ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ปีจีนอะไร วันที่เท่าไหร่ปีจีนน่ะ
PG
11
วันที่11เดือนอะไร
10ค่ะ
ฮะ
11 เดือน 4 วันที่ 10 เดือน 11ค่ะ
วันที่10เดือน11ปี
1967
1 2 1 3 4ใช่ไหม3 5 8 11 2
4
4 6ใช่ไหมอันนี้มันก็เป็น12เป็น3เป็น1เป็น1เป็น8ก็อันเดียวกัน อันเดียวกันก็ใช้ตัวเดียว
อันนี้ปีจีนแต่ไอ้ที่บอกนี่คือปีจีน
เอา ก็มันต้อง
ไม่เพราะว่าปีคริสต์ศักราชมันคนละเบอร์
ก็มันก็คือคนละเบอร์ไง เบอร์อะไรอ่ะคริสต์ศักราชคศ
11
11
12
12
1967
1967 2 3 10 13 4 5 5 1 6 6ใช่ไหม2 3มันก็ได้7 9 7 9ก็บวกไปดิ7 9 7 9เห็นไหม ก็แค่นั้น ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็เมื่อกี้แสดงว่าเมื่อกี้ไม่เข้าใจถ้าแบบว่า <coughs> อธิบายต่อ ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็น 3 8 1 1ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ก็คำตอบบอกแล้วไง เมื่อกี้ ใช่ไหมหรือจะมาเปลี่ยนเป็น3181ได้ไหมมันคือตัวเลขเดียวกัน มันไม่มีพลัง ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องไปใส่ คุณก็ไม่ต้องไปเขียนใส่ แต่ถามว่าคุณจะมีตรงนี้ไหม เพราะคุณใจปิดกั้นแล้ว คุณไม่รับโชคแล้ว เข้าใจยัง อันนี้มันเป็นโชคเพราะนั้น <coughs> มันมีความลับมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขที่จะต้องมาจับคู่กันมันเป็นสวรรค์กำหนด มันเป็นสวรรค์กำหนดมาให้เราเป็นเลขคู่โชคคู่ทรัพย์มาให้เรา เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถามเหมือนกับอังเคิลบอกว่าโปรตุ้ยแก้ได้ก็ต้องตายก่อน
ไม่หมายถึงว่า
แล้วมันก็จะไปได้เลขใหม่มา เหมือนวันเดือนปีเกิดเราอ่ะโอ้ยเกิดวันนี้มันไม่ดีเว้ยเกิดปีนี้ไม่ดีเว้ยโอ้ทำไมแต่ว่าบางผมพูดตรงๆเขาต้มเราอ่ะไปผูกดวงกับคนรวยไปเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
คุณตุ้ยครับผมเข้าใจว่าปีบวกปีลบ
ไม่เราสามารถใช้2เบอร์ได้บวกกันไปเลย
ปีลบ
ก็คือไม่ต้องไปสนใจความหมายของตัวเลข
ไม่ต้องไปสนใจเพราะคำว่าลัคกี้แปลว่าอะไรแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่เอาเราก็จะมีไหม lucky เราก็ไม่มี
นี่กว่า happy กว่า lucky
ใช่ไหมครับ
เอาจีนกับไทยบวกรวมกัน
ใส่ ก็ประตูก็ใส่สองตัวเลขไงเนี่ย
เอาจีนกับไทยบวกรวมกันหมายถึงว่าบวกทีละหน่วย
ก็คิดจีนก็จีนไทยก็ไทยจีนก็จีนคริสต์ศักราชก็คริสต์ศักราช
ใส่ทั้งสอง number เลย
คือคริสต์ศักราชก็เมื่อกี้คิดออกมาของซอได้อะไร ซอได้8989หรือเปล่า แล้วปีจีนของซอได้อะไร ก็เขียนว่าบวกไป เอาไปรวมทำไม มัน รวมกันมันก็กลายเป็นเลขอื่น หมายความว่าให้มันเกิดอะไรครับเกิดปัญญาทรัพย์ ปัญญา ด้านอะไร ด้านความคิดกับการกระทำใช่ไหมคุณก็คือมีความคิดมีคิดก็มี lucky number ก็สมองอัจฉริยะไป
อัจฉริยะ
ใช่ไหม มันก็คือการเพิ่มพลังแต่ว่าเขียนบวกไม่เขียนก็ได้เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวซองง
ตัวเลขกันได้ คือตัวเลขเราไม่ได้
ว่า
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ แต่ว่า lucky number เนี่ยคุณจะมาเปลี่ยนตำแหน่งตัวเลขไม่ได้แค่นั้นเอง คุณเปลี่ยนตำแหน่งตัวเลขไม่ได้คุณ อยากจะลองดูก็ลองทดสอบพลังที่ปุตุ้ยว่าดิ เอาตัวเลขเดียวกันแต่ว่าสลับเป็น 9889อ่ะอย่างเงี้ย มันไม่มีพลังเลย มันไม่มีพลังเลย แต่ถามว่าตัวเลขเดียวกันไหมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่สลับตำแหน่ง
Lucky Number คุณมันกระโดดไปหาคนอื่นเลย มันจะมีอีกคนนึง <coughs> มันจะมีอีกคนนึงซึ่ง Lucky Number ของเขา8998 คนเราเนี่ย มันก็จะมีหนึ่ง lucky มีสอง lucky คือ lucky ของเราเป็น lucky ประจำตัวเรา แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนตำแหน่งปั๊บมันเป็น lucky ของผู้อื่น
เข้าใจค่ะ
เข้าใจยัง
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่ามัน
เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะสวรรค์กำหนดมาใช่ไหมแต่ไอ้ทะเบียนบ้านทะเบียนรถทะเบียนมือถือเราเปลี่ยนแปลงได้เพราะโลกกำหนด แต่อันไหนที่สวรรค์กำหนดเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นอกจากไปเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่
ใช่ เหมือนกับ <coughs> ตอนไหนฉันจะสวยเหมือนคุณน่ะมึงก็ไปเกิดใหม่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วปะตุ้ย ศัลยกรรม
ศัลยกรรมไปแล้วใช่ไหม
ศัลยกรรมได้อยู่นะ
มีตังค์สักอย่างศัลยกรรมเลย
เข้าใจยัง อย่าไปรังเกียจ lucky number ของตัวเอง
ไม่รู้
นะครับ lucky number ของตัวเองก็เหมือนกับ พระคุณสวรรค์ที่ให้เรามา แล้วก็เรามีบุญที่จะมารู้ความลับของสวรรค์
คือเอาไว้ก่อน
นะครับเรามีบุญที่เรามารู้ถึงว่าเราได้เห็นขุมทรัพย์ที่แท้จริงของเราก็คือ Lucky Number บางคนมี Lucky Number เนี่ยบางคนเนี่ยปักเลยเอาเป็นโลโก้ของตัวเองเลยปักใส่เสื้อก็มีปักเลยเนี่ยเหมือนเป็นเกาะเสื้อยันของตัวเองเลยเข้าใจยัง
เอาทั้งสองเลยแปะ
อย่างเงี้ยใช่ไหม <coughs> บางแล้วก็ลืมแชร์ประสบการณ์ไป มีลูกศิษย์ของโปรตุ้ยคนหนึ่งนะครับเขาจะไปทำวีซ่า ตอนโควิดเนี่ยฝรั่งเศสเขาไม่ออกวีซ่าใช่ไหมครับ เขาก็เลยเขียน lucky number ของเขาเนี่ยใส่ในใบยื่นคำขอวีซ่าของเขาปกติวีซ่า3 เดือนกลายเป็นเขาได้วีซ่า9 เดือนผ่านเลย ไม่น่าเชื่อเขากลับมาวิ่งมาหาโปรตุ้ยก่อนไปเลย <coughs> ก็เอาเงินมาช่วยเหลือปัจจัยโปรตุ้ยไป เขาบอกมันไม่น่าเชื่อโปรตุ้ยมันไม่น่าเชื่อนี่คือพลังของ lucky number <coughs> บางคนก็ <coughs> จะไปเจรจาติดต่อการค้าติดต่องาน <coughs> เขาเขียนใส่ฝ่ามือเลย Lucky Number เขาอาจจะใช้ <coughs> ด้านนี้ Lucky Number ด้านบวก ด้านนี้ Lucky Number ด้านลบอย่างเงี้ยเขาก็มีพลัง เข้าใจยัง การใช้ Lucky Number เห็นไหม ไม่ใช่ว่าคำนวณเป็น รู้ Lucky Number เป็น แต่ไม่รู้เอาไปใช้ยังไง ถ้าใครเข้าใจก็น่าจะเข้าใจไอ้ตรงนี้ด้วยนะ
มองไม่เห็นเลยแสบตาสะท้อนแสง
โอ้ย้อนแสงโอ้โห
มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเอาไปไว้อยู่ข้างหน้าใกล้ๆ โอเคนะครับตอนนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะได้ทานข้าวกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลย ทำเวลาได้ดีมาก โอเครู้จักเอาไปใช้ไงได้ยัง Lucky Number
ก็อันนี้ของคนอื่นเขา
เอาติดตัวไว้
ขอกลับไปใช้หน้าตรงใบ
โบคะ
ไม่ใช่
จะหมดแล้วกัน
บางทีเนี่ย เรียนรู้อะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยถ้าไม่ได้เอาไปใช้มันเกิดประโยชน์ไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดประโยชน์หรอก มีดเหมือนกันเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราไปใส่
โอ้ย
ตู้ไว้หรือว่าเสียบอะไรนะเสียบฝักไว้เสียบ
อันนั้นมันหมดแล้วมันเก่าไป
มันก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์นะเหมือนกันรหัสชีวิตก็ดีนามบัตรก็ดีอะไรก็ดีที่เราสอนไปเนี่ยนะก็เหมือนกันอย่างกับเมื่อกี้นั่งตรงกับเสข้างหลังแก
อันก่อน เอาตัวจำนำได้ไหม
โอ้แกไปเรียนหลายศาสตร์มาหมดเป็นแสนแสนหมื่นหมื่นนะแกบอกว่าอะไรนะมาทำเงินยังไม่ได้เลยแต่มาเรียนรหัสชีวิตเลยตังค์ก็ไม่เสียสักบาทนะตอนนั้นลดฟรีใช่ไหมโอ้โหมาทำเงินได้มหาศาลเลยโอ้แต่มันก็ตกใจฮะรหัสชีวิตมาไม่ทำเงินได้ด้วยอ่ะนี่แหละบางทีเนี่ยมันต้องเอาไปแล้วนะเราเนี่ยเราคือว่ามันต้องรู้จักเอาใช้อ่ะบางทีไม่แน่เราไปเรียนหลายๆวิชาเรียนไปไม่รู้จะเอาไปใช้ไงหรือว่าไงก็มันก็จบอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็จบตรงนั้นแต่ถ้าเรารู้จักไปใช้เนี่ย
หมดแล้วหมดจริงๆ
ไม่ว่านามบัตรเนี่ยบางคนสมมติเราตอนนี้เราเป็นดีไซน์เราเป็นอะไรอย่างกับ อะไรนะ ไฟเดย์เนี่ยไหมไฟเดย์เอาไปอเมริกาเนี่ยนามบัตรว่าไปเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ ออกแบบดีไซน์หรือว่าคอมพิวเตอร์สักเครื่องนึงก็ไม่เป็นไรเราไปด้วยเนี่ยนั่งกินข้าวที่ไหนสักทีมากินข้าวฟรีเยอะบ่อยแล้วนะเวลาดูนามบัตรเนี่ยไปมีครั้งหนึ่งไปที่แม่เสลียงภัตตาคารใหญ่เลยคนไม่มีแล้วนะ
ขอแห้งขออนุญาตข้อมูล
แล้วก็เราไปเราถืออะไรนะถือนามบัตรมาปุ๊บนั่งกินข้าวยังไม่ทันเสร็จเลยลูกศิษย์ไปแอบแอบกิ๊ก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 หน่อยแล้วเสร็จแล้วก็เขาไปอาจารย์ดูนามบัตรของจุ้ยเป็นนะเรามานั่งโต๊ะโอ้โหจะมา
ใครมี ผักมีไหม
ก็ต้องรีบกินให้เสร็จนะกินเสร็จแล้วทานเสร็จแล้วปุ๊บเขามาดูมาว่าโอ้เนี่ยคนนึงงี้งี้งี้เราพูดตามความที่เรากินเสร็จแล้วเขาอาจารย์ช่วยออกนามบัตรนะโอ้โหตอนนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วมันเหนื่อยมันนะแล้วก็ขีดให้เขาเอาแล้วพอดีพอจะจ่ายตังค์ปุ๊บกระเป๋าตังค์ให้ลูกศิษย์ไปจ่ายนะจ่ายแล้วโอ้คนเป็น น่าจะ7-8 คนว่า10 กว่าคนนะตอนนั้นพาแขกไปด้วยที่แม่เสลียงเสร็จแล้วนะว่านะอาจารย์มื้อนี้หนูถวายไม่เลี้ยงแล้วต้องกินข้าวฟรีทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์นี่แหละบางทีเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยมัน <coughs> ต้องมีอะไรนะฝีปากเนี่ยได้กินข้าวฟรีสักง่ายนะนำบัตรเนี่ยดูได้เพราะว่าไปที่ไหนนะแล้วแต่มาบางทีแต่มาไปสิงคโปร์ไปอินโดไปอะไรแต่มาบางครั้งมาบางทีลูกศิษย์พาขึ้นไปตรงนั้นห้างแต่มาชอบไปจับมาหมดนะตั้งแต่แถวหัวแถวท้ายเลย <laughs> นำบัตรโอ้โหแต่มาดูโอ้โหไอ้บริษัทเนี่ยนำบัตรนี่มันดังมันไนกี้ว่านำบัตรมันแข็งปึ๊กเลยมันอันนี้เนี่ยบางทีเราไปศึกษาดูได้ที่มันมีชื่อไอ้โลโก้อะไรเนี่ยไปดูได้บางทีขี้เกียจไปก็ดูอินเทอร์เน็ตเลยแต่บางทีในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่มีเราไม่รู้จักโอ้ไปดูนี่ ได้นะที่จริง ต้องไปดูบ่อยๆนะฝึกบ่อยๆไม่เป็นไรอ่ะ ขอให้คนดูและคนถอดรหัสแล้วมันและเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรมันเปลี่ยนความคิด จากจนเป็นรวยจากโง่เป็นฉลาดหรือว่าอะไรนี่ก็พอละอย่าให้เขามาหาเรามาพบปะเราแล้วยิ่งมาหาเราก็ยิ่งจนจนจนยิ่งมาหาเราก็ยิ่งโง่โง่โง่เลยมันไม่ได้เราต้องให้เขาฉลาดเหมือนเราให้เขาเอาตัวรอดเหมือนเรานะ โอเคนะวันนี้ก็น่าจะสมควรกับเวลาแล้วเดี๋ยวเราบ่ายโมงบ่ายโมงเดี๋ยวมาคุยโทรศัพท์ต่อสมุดเล่มนั้นไปไหนเนี่ยแต่มาของอาตมาคู่มืออาตมาเนี่ยลูกศิษย์อาตมา อาตมาทำไว้เกือบหมดนะแต่ว่ามันไม่ได้ทำหลายเล่มไง พลังเลขศาสตร์นะเรื่องโทรศัพท์เนี่ยเลขคู่เนี่ยไม่รู้เดี๋ยวจะไปหามีไหมเล่มนั้นอ่ะถ่ายสารเขาไปใช้ไหมเล่มที่บวกลงกันเป็นคู่นะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามไปดูเนี่ย
หมอวัดครับคุณหมอวัด
นะ ไม่รู้ถ้าไม่มีถ่ายเอกสารเดี๋ยวก็ให้ อะไรนะไฟเดย์ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะอธิบาย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวอาตมาจะแจ๊บไปสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่ายังไง แล้วก็ให้โปรตุ้ยนำบัตรโทรศัพท์ไม่ใช่นำบัตรเลขเบอร์โทรเนี่ยเพราะโปรตุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ว่าชอบศึกษาชอบเรียนรู้นะอาตมาชอบหยอดไปแล้วแกไปค้นคว้าแบบจนแบบไปยอมเสียตังค์เรียน เบอร์โทรศัพท์บ้างอันนี้บ้างอันนั้นบ้างอันนี้บางทีอาตมาก็ชอบเหมือนกันนะบางที คนเราเนี่ยบางทีอย่าไปหยุดนะอาตมาสอนแค่นี้เราต้องไปค้นไปศึกษาไปค้นคว้าอีกนะต่อไปเอาให้เก่งกว่าอาตมาอีกนะอาตมายิ่งดีใจนะ โอเคเราก็สมควรกับเวลาหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอเคตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง 9 ครั้ง โอเค เดี๋ยวกี่โมงบ่ายโมงนะบ่ายโมงมาพบกันนะ
ก็ อยากให้พวกเราอะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็จะตั้งแต่งตั้งตัวประธาน